สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่อง ฟรีขาเทียมผู้พิการทุกคน กว่า 32 ปีแล้วที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้บริการออกหน่วยเคลื่อนที่ประมาณ 164 ครั้ง และให้บริการทำขาเทียมไปแล้วมากกว่า 2.7 หมื่นขาขณะที่การให้บริการทำขาเทียมต่อปีจะอยู่ที่ปีละประมาณกว่า 3,000 ขาใช้งบประมาณราว 40-50 ล้านบาทต่อปี ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเปิดเผยว่ามูลนิธิขาเทียมให้บริการทำขาเทียมสำหรับผู้พิการขาขาดทุกคนทุกสิทธิ์การรักษาทุกเชื้อชาติที่อยู่ในประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นไปตามปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ว่าอย่าไปเก็บเงินที่เขาให้มาเก็บฉันเพื่อให้ผู้พิการขาขาดสามารถเข้าถึงขาเทียมได้ทุกคน อย่างไรก็ดีมูลนิธิขาเทียมมีโรงงานผลิตขาเทียมหลายประเภทตั้งแต่ระดับข้อเท้าระดับใต้เข่าระดับข้อเข่าระดับเหนือเข่าระดับถึงข้อสะโพกรวมถึงขาเทียมสำหรับทำเกษตรกรรมเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับทุกคนมากที่สุดและยังมีการออกหน่วยเคลื่อนที่ไปตามพื้นที่ต่างๆอีกด้วยรวมถึงมีการจัดตั้งโรงงานในโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศประมาณ 95 แห่งเพื่อให้ผู้พิการได้รับขาเทียมสำหรับการดำรงชีวิตมีหลักสูตรการสอน 2 ปีเรื่องกายอุปกรณ์ร่วมกับกรมอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ตลอดจนมีการอบรมเจ้าหน้าที่กายอุปกรณ์ของมูลนิธิเพื่อเข้าไปประจำในโรงงานตามโรงพยาบาลจำนวน 700 ชั่วโมงและยังมีบริการให้ความรู้แก่ผู้พิการขาขาดที่ได้รับขาเทียมเพื่อให้สามารถใช้งานและดูแลได้อย่างเหมาะสม ขณะที่เงินงบประมาณทั้งหมดจะเป็นเงินที่ได้รับบริจาคจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาบริษัทห้างร้านธนาคารบริษัทประกันต่างๆที่เห็นความสำคัญของมูลนิธิและได้สนับสนุนให้มาตลอดแต่หากจะให้เกิดความยั่งยืนอาจจะต้องคำนึงถึงแหล่งเงินทุนอื่นร่วมด้วย ด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวว่าสำหรับมูลนิธิขาเทียมตั้งขึ้นมาโดยมีความประสงค์ให้ผู้ที่ต้องการได้รับขาเทียมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นไปตามปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งหากต่อยอดแล้วต่อไปนี้ผู้ป่วยทุกคนที่ต้องการขาเทียมไม่ควรมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากสปสช.มีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.
ซึ่งมูลนิธิขาเทียมน่าจะเป็นอีกหน่วยงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้เกิดความเข้มแข็งและเกิดความยั่งยืนให้ประชาชนได้รับขาเทียมอย่างทั่วถึงมากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้มูลนิธิขาเทียมยังมีโรงงานทำขาเทียมทั่วประเทศ 95 แห่ง ในอนาคตหากมีการพัฒนาเทคโนโลยีก็สามารถขยายสาขาได้มากขึ้น โดยสปสช.จะเข้าไปช่วยค่าใช้จ่ายในเรื่องขาเทียมที่จ่ายให้โรงพยาบาล หรืออาจจะให้การชดเชยค่าขาเทียมที่ทำโดยเทคโนโลยีจากมูลนิธิในอัตราเดียวกับที่ต้องซื้อจากต่างประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com